นาวเปรี้ยวจี๊ดเปี่ยมสรรพคุณ มะนาวมีต้นกำเนิดอยู่ที่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประเทศไทยเป็นผู้ที่เรียนรู้การใช้มะนาวได้อย่างดี มะนาวเป็นพืชที่ออกผลตลอดทั้งปี มะนาวเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับประเทศได้มากมาย เพราะมะนาวนั้นสามารถนำไปปรุงอาหารได้ และยังสามารถนำมาเป็นเครื่องดื่ม หรือนำมาเป็นส่วนประกอบของเครื่องดื่มต่างๆได้ด้วย มะนาวถือเป็นพืชที่ดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริง เพราะมะนาวมีส่วนช่วยในการรักษาโรคและอาการต่างๆได้มากมาย เช่น ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยแก้อาการอาเจียน รักษาอาการตาแดง ช่วยบรรเทาอาการไข้ นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูง ช่วยในการรักษาเลือดออกตามไรฟัน ช่วยบรรเทาอาการไอและขับเสมหะ บรรเทาอาการต่อมทอนซิลอักเสบ ลดอาการเหงือกบวม และมะนาวยังช่วยขับพยาธิและรักษาอาการท้องผูก ท้องอืด ปวดท้อง ท้องแน่น ท้องเฟ้อ รักษาอาการโรคกระเพาะ ท้องร่วง และก็อีกมากมาย เชื่อหรือไม่คะว่ามะนาวสามารถช่วยลดความอ้วนได้ด้วยนะ เพราะมะนาวมีกรดต่างๆ ซึ่งช่วยในการสลายไขมัน นอกจากนี้มะนาวยังมีวิตามินซีสูง เมื่อได้รับเข้าไปในปริมาณที่พอเหมาะ ก็จะทำให้ไขมันในร่างกายลดลง ระดับไตรกลีเซอไรด์เป็นปกติ ไขมันเหลวจะลดลง และช่วยเพิ่มไขมันดีได้อีกด้วยค่ะ